คิดว่ามันเป็นโปรเจคที่ทุกคนจะเห็นความสามารถของลุคในการร้องเพลงให้ชัดขึ้นจริงๆ จะเห็นว่าลุค อาจจะไม่ได้เป็นแค่นักแสดงที่ร้องได้แต่อาจจะเป็นแบบนักร้องจริงๆ ก็เริ่มแบบรู้ว่าเรา ดูดียังไงเราแบบเราชอบอะไรบ้าง เมื่อก่อนอาจ จะเวอร์ไปหน่อยหรือไม่รู้เรื่องเราแบบลงคลิปใดๆตลกตลกนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เหมือน พยายามเก็บลุคพระเอกมากขึ้นเลย ครับ
ถามลูกว่าตอนนี้งานเรามีอะไรบ้างอะลูก
ตอนนี้ตอน
งาน
คู่แท้แม่ไม่เลิฟเป็นละครเรื่องใหม่
เริ่มอ่ะฮะ
GMM 25
อ่าฮะ
ก็ on ไปแล้วครึ่งครึ่งเรื่อง
อ่าฮะ
UTV
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยของอาทิตย์ที่แล้วด้วย
เป็นไงฮะความรู้สึกเราหลังจากที่ พอออนไปแล้วกระแสมาตอบรับดีค่อนข้างดีพอสมควร
ก็ดีมากๆ ก็รู้สึกภูมิใจในการแสดงของตัวเองในช่องของเราที่ทำคอนเทนต์ที่ดีผู้กำกับด้วยพี่ครูคือเก่งมากเขาทำงานเร็ว บอกชัดเจนว่าอยากได้อะไรบ้างภูมิใจในทุกคนจริงๆพี่เตกัน ปันปัน คู่ของเราวรนุชก็เก่งมาก พี่แมมก็สุดยอดจริงๆ
หลายคนชื่นชมว่าพัฒนาการทางด้านการแสดงของเราดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความสามารถทางด้านการแสดงของเราดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนชมคนแฟนคลับเราหรือคนดู
สุดยอด อะไรนะครับ อ๋อ เรารู้สึกดีใจรู้สึกว่าแบบ เราเป็นคนที่ชอบพัฒนาทุกอย่างไปเรื่อยๆเป็นคนแบบ
อืม
ตอนนี้กำลังฝึกกีตาร์อยู่ ฝึกร้องเพลง ก็ฝึกพูดไทยให้ชัดขึ้น ก็รู้สึกดีที่มันทุกอย่างมันไปได้ดี
เออ ทำไมเราต้องฝึกร้องเพลงฝึกกีตาร์เรามีโปรเจกต์อะไร
มีแน่ๆเดี๋ยวก็ออกมาเร็วๆนี้นะครับ
อ่า อ่า
ใช่
คือแต่ว่าลูกจะต้องมีเพลง
มีครับมี
เพลงที่มันจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากลหรือเพลงไง
มีไปแล้วเพลงที่แล้ว
เออ
เพลงที่แล้ว
เพลง
อ๋อมีก็ จริง ๆ แล้วลุคร้อง เพลงประกอบของซีรีส์ดอนวันไปแล้วหนึ่งเพลงครับ
อ่าเดี๋ยวใช่
ใช่ อันนั้นเป็นเพลงไทย แล้วก็จะมีโปรเจกต์ของ GMMTV ด้วยที่จะออกมาแล้ว ยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าโอเคพอแล้วเราเก่งแล้วไม่มีคือเป็นคนที่แบบ จะเห็นจุดอ่อนของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ข้างมีความถามถึงความพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ออกภาษาไทยคล่องกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม95ละกัน
แต่ภาษาไทยเราเก่ง
95 ยัง ดูละครตัวเองแล้วแบบเออคำนี้ยังเพี้ยนนิดๆแต่ว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสัก ปีหนึ่งเดี๋ยวก็100%ไม่มีปัญหา
แต่ภาษาไทยเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ครับก็ หวังว่าทุกคนก็เห็นแบบนั้น
นอกจากโปรเจกต์เพลงแล้วละครปีหน้ามีอะไรให้เราได้ติดตาม
รอติดตามวัน
มีหนังมีหนัง ที่นั้น มีโปรเจกต์
มีหนังภาพยนตร์ที่ชื่อสลิดโปรเจกต์ล่าเล่นกับมุกดาเห็น แล้วก็มา เดี๋ยวก็มีละครของ GMMTV ด้วยแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ